Good morning, students, and welcome to English class P5. สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ แล้วก็ขอกล่าวยินดีต้อนรับเข้าสู่ชั้นเรียนภาษาอังกฤษของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ ก่อนอื่นเลยครูขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ครูชื่อว่าปาณิศาเคหรักษ์ค่ะ หรือจะเรียกสั้นๆว่าครูปาก็ได้นะคะ และหลายคนก็อาจจะรู้จักครูกันแล้วเนาะ ก็วันนี้ครูก็มีบทเรียนที่น่าสนใจมาฝากพวกเรากัน ก็อยากถามนักเรียนว่า Are you excited for today's lesson? หนูๆรู้สึกตื่นเต้นไปกับบทเรียนในวันนี้ไหม ก็อยากจะบอกว่าคุณครูเนี่ยตื่นเต้นมากที่จะได้สอนพวกหนูเนาะ ก็บทเรียนในวันนี้นะคะ ครูจะสอนเรื่อง there is กับ there are นั่นเอง คุ้นๆกันไหมเอ่ย เหมือนจะเคยเรียนกันแล้วเนาะ There is กับ there are แปลเป็นไทยก็คือคำว่ามี วันนี้ครูจะสอนพวกเราว่า เวลาที่เราจะพูดว่ามีของสิ่งนี้อยู่เนี่ย พูดยังไงในภาษาอังกฤษค่ะ ค่ะ มาดูกันนะคะ น้องตู้เย็น น้องตู้เย็นเนี่ยก็มีของมากมายเลยมาฝากเราวันนี้ มีทั้งไข่ 3 ฟอง ชีส นม 1 กล่อง มีพิซซ่า มีแฮมเบอร์เกอร์ มีฮอทดอก มีแอปเปิ้ล มีแครอท ไหนใครชอบกินพิซซ่ากับแฮมเบอร์เกอร์บ้าง ฮอทดอก อ่ะ ของอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยเนาะ ครูปาก็ชอบกินเหมือนกัน อ่ะ คราวนี้ก็มาดูกันว่าแต่ละคำนะคะ อ่านว่ายังไงบ้าง คำแรกค่ะ ไข่ สะกดพร้อมกัน E G G S อ่านว่า eggs eggs แปลว่าไข่หลายฟองค่ะ ถ้าไข่หนึ่งฟองก็แค่ลบตัว s ออกแค่นั้นเองนะคะ อ่านว่า egg ไปต่อคำต่อไปนะคะ คำต่อไป อ่ะ cheese อ่านว่า cheese นะคะ สะกดค่ะ C H E E S E cheese ต่อไปค่ะ นมนะคะ M I L K อ่านว่า milk milk ต่อค่ะ คำว่าพิซซ่า พิซซ่านะคะ สะกดพร้อมกันค่ะ P I Z Z A อ่านทับศัพท์เหมือนคำไทยเลยค่ะ อ่านว่าพิซซ่า พิซซ่า อ่ะ ต่อมาค่ะ hamburger hamburger นะคะ H A M B U R G E R S อ่านพร้อมกันค่ะ อ่านว่า hamburgers hamburgers ต่อมาค่ะ hot dog นะคะ H O T D O G hot dogs hot dogs ต่อมาค่ะ แอปเปิลค่ะ A P P L E S อ่านว่า apples apples คำสุดท้ายค่ะ the last one นะคะ the last one C A R R O T S อ่านว่า carrots carrots นั่นเองเอาละค่ะ เราจะมาทวนกันนะคะ ไข่อ่านว่า eggs cheese อ่านว่า cheese นมอ่านว่า milk พิซซ่าอ่านว่า pizza hamburger อ่านว่า hamburgers hot dog อ่านว่า hot dogs apple อ่านว่า apples carrot อ่านว่า carrots หลายๆ คนอาจจะสงสัยว่าครูทำไมบางคำมีตัว s บางคำไม่มีตัว s นะ อยากจะบอกว่าตัว s เนี่ย เติมท้ายคำไหนมันจะหมายถึงมากกว่า 1 เสมอ มันจะหมายถึงหลายหลายหลายอันเลย ยกตัวอย่างเช่น egg ที่แปลว่าไข่เนี่ย พอเติม s ไปปุ๊บ เราก็จะอ่านว่า eggs มีเสียง s เนาะ มันก็จะแปลว่ามีไข่อยู่หลายฟองนั่นเอง carrot อย่างเงี้ย พอไม่มี s ก็จะแปลว่า carrot แค่1 1เท่านั้น มีแค่ 1 เท่านั้น แต่พอมี s ปุ๊บ มันก็จะแปลว่า carrot หลายอันนั่นเองนะคะ คราวนี้ก็จะมาบอกพวกเราว่า เอ๊ะ ทำไมคำไหนมี s คำไหนไม่มีเพราะอะไร การที่จะมี s ต่อท้ายได้หรือไม่นั้น เกี่ยวข้องกับคำนี้ค่ะ คำว่าคำนามนับได้ กับคำนามนับไม่ได้ ก่อนอื่นเลยต้องขอบอกพวกเราก่อนนะคะ คำนามหมายถึงคำที่แทน ชื่อคน สัตว์สิ่งของ แทนชื่ออาหารต่างๆ เนี่ยเขาเรียกว่าคำนาม เพราะฉะนั้นคำว่า cheese pizza milk eggs hot dog carrot apple hamburger เนี่ยก็เป็นคำนามค่ะ คราวนี้ในภาษาอังกฤษนะคะ เขาจะแบ่งคำนามออกเป็น 2 แบบค่ะ ก็คือคำนามนับได้ และคำนามนับไม่ได้ คำนามนับได้ก็คือตรงตัวตามชื่อภาษาไทยเลยค่ะ มันสามารถนับได้ ก็คือมันจะมีลักษณะเป็นชิ้นเป็นอันสามารถนับได้ ยกตัวอย่างเช่น eggs ที่แปลว่าไข่ เราก็สามารถนับได้เลยว่ามีอยู่ 1 ฟอง 2 ฟอง 3 ฟอง carrot ที่แปลว่าแครอท เราก็นับได้เลยว่ามี 1 2 1 แครอท 1 2 หัวนะ แอปเปิลนะคะ เราก็นับได้เลยว่ามี 1 มี 2 ลูกนะ อย่างนี้เป็นต้น แล้วคำนามนับไม่ได้ล่ะ ทำไมอ่ะ ทำไมถึงนับไม่ได้ ทำไมถึงเรียกว่านับไม่ได้ อ่ะ คำนามนับไม่ได้ก็คือคำนามที่หมายถึงของที่มีสถานะเป็นของเหลว ของเหลวก็คืออะไร ของที่สามารถเปลี่ยนรูปร่างได้ถ้าเปลี่ยนภาชนะ ยกตัวอย่างเช่นนม milk ถ้าเราใส่อยู่ในกล่องเนี่ย มันก็มีรูปร่างเป็นกล่อง แต่ถ้าเราเอานมไปใส่ในแก้วเนี่ย มันก็จะมีรูปร่างเป็นแก้ว อะไรแบบเนี้ยที่ถือว่าเป็นของเหลวเนี่ย เขาจะถือว่านับไม่ได้ milk นมเนี่ยก็ใช่ คำว่า water ที่แปลว่าน้ำก็ถูกต้อง น้ำใส่แก้วก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง น้ำใส่ในขวดก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ เขาก็จะถือว่าน้ำเนี่ย water เนี่ยก็นับไม่ได้ คราวนี้อะไรอีกที่นับไม่ได้ อะไรที่มันจะต้องชั่งต้องตวง ต้องชั่งกิโล ไม่สามารถนับนิ้วได้เนี่ย เขาก็จะถือว่ามันยุ่งยาก เขาก็จะถือว่านับไม่ได้เลย ยกตัวอย่างเช่น น้ำตาล sugar มียิบย่อยมากเลย อุ้ย เป็นเม็ดเล็กๆเลย เราก็ขี้เกียจมานั่งนับกี่เม็ดกี่เม็ดเนี่ย โอ้ย นับไม่ได้ เราก็ต้องใช้การชั่งเอานะคะ อย่างเงี้ย เป็นต้นก็จะถือว่านับไม่ได้ อะไรอีกล่ะครู แล้วทำไมชีสกับพิซซ่ามันถึงนับไม่ได้ล่ะ มันก็เป็นชิ้นเป็นอันเหมือนกันนะ เอาเป็นว่าชาวต่างชาติเนี่ยมีวิธีการนับที่แตกต่างกับเรานะคะ เขาจะถือว่าอะไรที่เคยเป็นชิ้นก้อนใหญ่ๆเนี่ย แล้วถ้าเกิดถูกตัดแบ่งออกมาเป็นชิ้นย่อยเนี่ย เขาก็จะถือว่านับไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่น พิซซ่า ถ้าเป็นพิซซ่า1ถาดเนี่ย เขานับได้นะคะ นับเป็นถาด1ถาด ถาด2ถาด แต่ถ้าแบ่งพิซซ่าออกมาเป็นชิ้นย่อยๆเนี่ย เขาจะถือว่านับไม่ได้เลยนะคะ ก้อนชีสก็เช่นกันนะคะ คราวนี้คำนามนับไม่ได้เนี่ย จะถือว่านับไม่ได้ก็คือถือว่าเป็นแค่หนึ่งเดียวไปเลย หนึ่งเดียวไปเลย เพราะฉะนั้นถ้าถือว่าเป็นหนึ่งเดียวก็จะไม่มี s เด็ดขาด ไม่มี s ต่อท้ายเด็ดขาด ไม่มี s ไม่มี s ห้ามมี s ต่อท้ายเด็ดขาดนะ เฉพาะคำนามนับได้เท่านั้นที่สามารถมี s ต่อท้ายได้นะคะ s ต่อท้ายได้ s ต่อท้ายก็คือหมายถึงมีหลายอันมีมากกว่า1นั่นเอง มีมากกว่า1ค่ะ ไปต่อเลย คราวนี้เราก็จะมาเรียนกันนะคะ ว่าวิธีการพูดว่ามีของอยู่จำนวนหนึ่งเนี่ยพูดว่ายังไง คำว่ามีในภาษาไทยนะคะ แบ่งเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย มันจะแตกย่อยออกเป็น2คำ ก็คือคำว่า there is กับคำว่า there are there is จะใช้กับคำนามที่นับไม่ได้ ส่วน there are จะใช้กับคำที่นับได้พหูพจน์ คำว่าพหูพจน์บางคนอาจจะงง พหูพจน์ก็คือมากกว่า1นั่นเอง ก็หมายความว่าคำนามนับได้ที่มี s ต่อท้ายนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราจะพูดว่า เราเอาคำนามนับไม่ได้ก่อนเนาะ ถ้าเราจะพูดว่ามีชีสอยู่จำนวนหนึ่ง เราก็จะใช้คำว่า there is เลย There is some cheese. There is some cheese. There is แปลว่ามี ใช้กับคำนามนับไม่ได้ Some แปลว่าจำนวนหนึ่ง cheese ก็แปลว่าชีส ครูแล้วถ้าเกิดหนูจะบอกว่ามีนมอยู่จำนวนหนึ่งล่ะ หนูใช้อะไรดี เราก็ต้องมาดูว่านมนับได้หรือนับไม่ได้ ถ้านับไม่ได้ก็ใช้ there is แล้วก็พูดเลย There is some milk แค่นี้เอง มีนมอยู่จำนวนหนึ่ง และถ้าหนูจะบอกว่ามีพิซซ่าอยู่จำนวนหนึ่งล่ะ พิซซ่าก็นับไม่ได้ หนูจะพูดว่ายังไง หนูก็พูดเลย There is some pizza. There is some pizza แค่นี้เองค่ะ คราวนี้ move มาย้ายมานะคะ ย้ายมาดู there are. There are จะใช้กับคำนามนับได้พหูพจน์ก็คือคำนามนับได้ที่มี s ต่อท้ายนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น จะบอกว่ามีแฮมเบอร์เกอร์อยู่จำนวนหนึ่ง ก็พูดว่า There are some hamburger. อ่ะ คราวนี้ถ้าเกิดเราจะพูดว่ามีแอปเปิลอยู่จำนวนหนึ่งล่ะ แอปเปิลเราก็นับได้เป็นลูกๆ เราจะพูดว่ายังไงดี เราก็พูดเลยว่า There are some apple อย่าลืมเติม s นะคะ There are some apples. There are some apples. ห้ามลืมเติม s เด็ดขาดเลยนะคะสำหรับกรณีที่ใช้ there are แล้วถ้าหนูจะบอกว่ามีฮอทดอกอยู่ล่ะ มีฮอทดอกอยู่ ฮอทดอกเราก็ถือว่านับได้เนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้ there are ก็พูดเลยว่า There are some hot dogs. ห้ามลืมเติม s เช่นเคยค่ะ เพราะฉะนั้นง่ายๆมาก เราต้องแยกให้ได้ว่าคำที่เราจะพูดเนี่ยนับได้หรือนับไม่ได้ ถ้านับไม่ได้เราใช้ there is some ถ้านับได้เป็นพหูพจน์เราจะใช้ there are some แค่นั้นเอง แล้วก็ห้ามลืมว่าถ้าใช้ there are นั้นคำนามจะต้องมี s ต่อท้ายเสมอ แต่ถ้าใช้ there is some คำนามไม่ต้องมี s ต่อท้ายค่ะเอาละค่ะ เรามาทำแบบฝึกหัดกันเลยดีกว่า แบบฝึกหัดนะคะ อยากให้หนูดูรูปประโยค และเลือกวงกลมให้ถูกว่าควรจะใช้ there is หรือว่า there are ดีนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ประโยคแรก There จุดจุด some apples.
เขาบอกว่ามีลูกแอปเปิลอยู่จำนวนหนึ่งแอปเปิลนับได้ไหมเอ่ยเด็กๆ ติ๊กตอกติ๊กตอกแอปเปิลนับได้ไหมเออ นับได้มันเป็นลูกเนาะ เราสามารถนับได้ว่ามันมี one two three มี 1 2 3 ลูก แสดงว่านับได้ นับได้ใช้ นับได้พหูพจน์ใช้ there is หรือ there are คะ นับได้พหูพจน์ใช้ there are เก่งมากค่ะ วงกลม there are ไปเลย พูดพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ There are some apples. There are some apples. มีแอปเปิลอยู่จำนวนหนึ่งค่ะ เห็นไหม บางทีเราก็สังเกตง่ายๆเลย ถ้ามันมี s ต่อท้ายเนี่ย แสดงว่ามันต้องใช้ there are แน่นอน s ต่อท้ายแสดงว่ามันนับได้นะคะ อ่ะ ไปต่อข้อที่ 2 There จุดจุด some hot dogs. There จุดจุด some hot dogs บอกว่ามีฮอทดอกอยู่จำนวนหนึ่งฮอทดอกนับได้หรือเปล่าคะเด็กๆ นับได้หรือไม่ นับได้ค่ะ เราสามารถนับได้ว่ามันมี 1 มี 2 ชิ้นนะ เพราะฉะนั้นนับได้เราจะใช้ there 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 are ค่ะ เก่งมาก very good เพราะฉะนั้นอ่านพร้อมกันเลยค่ะ There are some hot dogs. There are some hot dogs แปลว่ามันมีฮอทดอกอยู่จำนวนหนึ่งเนาะ ไปต่อข้อต่อไปค่ะ เขาพูดว่า there จุดจุด some cheese เขาบอกว่ามีชีสอยู่จำนวนหนึ่ง เอ๊ชีสนับได้หรือนับไม่ได้เนาะเด็กๆ นับได้หรือนับไม่ได้เนาะติ๊กตอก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 ใครนับได้ให้ยกมือซ้าย ใครนับไม่ได้ให้ยกมือขวา เฉลยแล้วนะคะ นับไม่ได้ค่ะ นับไม่ได้ เออชีสนับไม่ได้นะคะ เพราะมันถูกตัดแบ่งมานะคะ ถูกตัดแบ่งมาจากก้อนใหญ่ ๆ ที่ครูเคยบอกนะ อะไรที่ถูกตัดแบ่งมาเนี่ย เขาจะถือว่านับไม่ได้ คราวนี้นับไม่ได้เนี่ย ก็ต้องใช้ there is นั่นเอง สังเกตง่ายๆเลย หรือจะสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือเนี่ยมันไม่ได้มี s ต่อท้ายเนี่ยเห็นปะไม่ได้มี s ต่อท้าย แสดงว่าใช้ there is เพราะฉะนั้นพูดช้าๆพร้อมกันนะคะ There is some cheese. There is some cheese. มีชีสอยู่จำนวนหนึ่งนั่นเอง คราวนี้มาดูกันนะคะ ก็คือ carrot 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 นับได้หรือนับไม่ได้เอ่ย carrot นับได้หรือนับไม่ได้เอ่ยนับได้นะคะ เหมือนแอปเปิลนั่นเอง เราสามารถนับได้ว่ามันมี 1 มี 2 มี 2 อันนะคะ เพราะฉะนั้นสังเกตง่ายๆอีกอย่างที่ครูเคยบอก มันมี s ต่อท้ายแสดงว่ามันนับได้ นับได้พหูพจน์ใช้ there there is หรือ there are there is หรือ there are ใช้ there are. Very good พูดพร้อมกันค่ะ There are some carrots. There are some carrots แปลว่ามีแครอทอยู่จำนวนหนึ่งเนาะ อ่ะ มาดูข้อ ที่ 5 ค่ะ เขาบอกว่า there จุดจุด some milk there จุดจุด some milk มีนมอยู่จำนวนหนึ่งนะคะ ใช้ is หรือ are ดี ใช้ there is หรือ there are ดี นมนับได้หรือนับไม่ได้คะเด็กๆ นับได้หรือนับไม่ได้ นมมีสถานะเป็นของเหลว สามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้นะคะ เมื่ออยู่คนละภาชนะกัน และก็ไม่สามารถนับเป็นชิ้นเป็นอันได้ ต้องใช้การชั่งตวง เพราะฉะนั้นนมถือว่านับไม่ได้ ถ้านับไม่ได้ต้องใช้ there is นั่นเอง เพราะฉะนั้นอ่านพร้อมกันเลยค่ะ There is some milk มีนมอยู่จำนวนหนึ่งค่ะ ไปต่อค่ะ ข้อสุดท้ายแล้วเขาบอกว่า there จุดๆ some eggs มีไข่อยู่จำนวนหนึ่ง อ่ะไข่นับได้ไหมนับได้เนาะ มันเป็นฟองนับได้ one two three มีอยู่ 3 ฟองแตกไปแล้วฟองหนึ่งนะคะ จะบอกว่ามีไข่อยู่จำนวนหนึ่งนับได้ มีมากกว่าหนึ่งนับได้พหูพจน์ แสดงว่าใช้ there are. Very good เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ อ่านพร้อมกันนะคะ There are some eggs. There are some eggs เห็นไหมคะ มันมี s ต่อท้ายด้วยเนี่ย ก็เลยใช้ there are นั่นเอง เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆ ก็จบไปแล้วสำหรับบทเรียนในวันนี้ขอตบมือให้ดังๆ รัวๆ เลยกับความตั้งใจของทุกคนนะคะ วันนี้ก็เอาไปเลย 5 ดาวครูปาให้เลย 5 ดาว ก็ขอขอบคุณทุกคนมากสำหรับความตั้งใจ Thank you for your attention today. ก็ขอลาไปก่อนนะคะ Goodbye, thank you and see you.